มาสวัสดีค่ะ มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้พวกเราก็มาเมาเดรูนะคะ
วันนี้น้องเกลจะมาช่วยป๊าป๊านะทำตัดหญ้านะคะแล้วก็ทำสวนวันนี้เราจะทำสวนนะคะ
ใครกันได้กินมา
คือใกล้สปริงแล้วนะคะแม่ก็เลยว่า มาช่วยกันทำสวนดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าสวนบ้านแม่จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ป๊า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 ก็จะ เริ่มปฏิบัติการทำสวนนะคะ นี่ให้ดูดอกข้างบ้าน นี่นะคะดอกข้างบ้านของแม่นะจ๊ะนี่ดอกไอเนี่ยแม่ไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ว่าถ้ามันไม่มีแดดนี่มันไม่บานนะคะ แต่ถ้าแดดออกนี่มันบานสวยใช่ สวยงามอร่ำชา นี่ก็ต้องตัดเหมือนกันนะคะเพราะมันออกข้างบ้านเนี่ย ต้องตัดออกนะคะ นี่มีแล้วค่ะมีคนหนึ่งมาละอีกคนหนึ่งมาละเดินมาละเดินมาละดุบดุบดุบ เห็นกันไหมคะมะม่วง ไปบ้านข้างๆนะคะ ไปจ้ะอันนี้เป็นกาลาด กาลาดเก่านะคะ คือเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ทำอะไรสักทีตอนแรกเราก็ว่าจะซื้อแต่คิดไปคิดมาคือบ้านหลังเนี้ย ถ้าซื้อแล้วคงต้องทำรีโนเวทเยอะ แต่ที่นี่อ่ะ คือถ้าทำรีโนเวทหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแพง อืมไปจ้ะ
อันนี้ก็คือถังขยะนะคะ
ใช่นั่นนี่ถังขยะสีอะไรคะน้องแก้ว
สีเขียวเหม็นมากเลย จริง
<laughs> ต้องทิ้งสีเขียวนะคะอันนี้เครื่องตัดหญ้าใหม่ของเรานะจ๊ะป๊าป๊าเขาปลื้มมาก
อันนั้นคือมะม่วงนะคะ ไว้ถ้าทุกคนอยากดูก็จะต้องดูอยู่ในคลิปมะม่วงนะคะใช่ไหม
เออ
นี่เรียกมะม่วงไปใส่
นี่นะคะ บริเวณบ้านของแม่จะ
ให้ไปเปลี่ยนรองเท้า
รถคือรถเราต้องจอดอยู่หน้าบ้านนะคะเพราะว่าไม่มีพื้นที่
ใช่หนูเป็นรองเท้านะคะเพราะรองเท้าส้นสูงเมื่อกี้มันลื่น ตัวขึ้นอันนี้ไม่ได้มันลื่น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
มีดอกหญ้าด้วยค่ะเนี่ย เรามีดอกหญ้าป่งอยู่ตรงนี้หนึ่งดอกแต่เดี๋ยวมันจะถูกตัดออกไปนะคะ ถ้าถ้าหญิงเกลหญิงเกลอยากได้หญิงเกลก็ มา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 หลกออกไปเลยนะคะไม่งั้นมันจะถูกป๊าป๊าตัดออกไปนี่มันออกมาอีกดอกนึง
สวยอ่ะไม่รู้แม่แม่ตาเดียวเกลได้ก่อน
เนี่ยค่ะ ออกมาตั้งสองดอกดอกหญ้า
ต้องสั่งค่ะ แม่เอาเอาต่อคือเกียวดีกว่า มันเป็นหนามก่อนละ
ดอกหญ้าข้างทาง
แกจะใส่ไหนเอาดอกช่วย
เอาให้ลูกสาวไปนะคะ
หอม
สามีค่ะสามีวันนี้สามีขยัน ได้เครื่องตัดหญ้าใหม่ขยันค่ะขยัน นี่ดูนะขยันมาก ไอ้รั้วนี่เราไม่ได้ตัดนะคะเพราะว่า เราไม่มีเครื่องตัด <laughs> รั้วนี่คือเป็นรั้ว ต้นไม้เราก็เลยไม่มีเครื่องตัด ก็ต้องปล่อยมันไปอย่างเงี้ยค่ะเรารอให้ที่จริงอ่ะข้างบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เขาก็ให้ยืมแหละ แต่ว่า It's not us I think oh maybe ปัก probably yeah
Where's my monkey?
Ta-da. I think this one need to cut today. See? She coming.
Come on, you.
จะช่วยป๊าป๊านะคะ แต่จะช่วยจะช่วยป๊าป๊านี่ก็คือ หลายอย่างหลายสิ่งนะคือนะต้องไปทำหน้าทำสวย <laughs> ทำหลายอย่าง
You're not going to get paid if you don't do anything.
I will do.
ไอ้กองเนี้ยนะคะมันไม่ใช่ขยะบ้านเรานะคะมันเป็นขยะเนี่ยจากต้นข้างบ้าน
ใช่ค่ะเขาก็
คือมันเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้
เขาโยนมาให้เรานะคะ
คล้ายๆต้นตาลนะคะ
Bit mulch this.
ก็จะร่วงมาปลิวมาเนี่ยอยู่ข้างอยู่บ้านเรา เดี๋ยวมังกี้จะช่วยป๊าป๊านะจ๊ะ โอเคค่ะเรามาช่วยกันทำงานดีกว่านะคะ Go to get my car.
โอ้แม่ละโอ้แม่ละโอ้แม่ละ
No, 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 you no car.
Good job, Papa.
Good job, Papa.
Oh.
I see it back. Hey, you're not here.
ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นพวกเศษไม้พวกอะไรเงี้ย เราต้องใส่ถังเขียวนะคะ
แม่โชว์ปีเปียงดูมะม่วงด้วยค่ะนี่นะคะมะม่วงมันมายุ่งนะคะ มันจะให้พวกเรากวนนะ ม่วงก็แอบนะคะ
พวกเศษอาหารพวกอะไรอย่างงี้ต้องเป็นถังเขียวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสัตว์หนึ่งตัวนะคะ
ใช่ ก็ชื่อมะม่วงนะคะ
อยากจะมาช่วยนะจ๊ะอยากจะมาช่วยเหลือเกิน ช่วยกวนนะคะไปแล้ว
ใช่ ไปเก็บได้เยอะมากอ่ะ แล้วก็จะไปมองพวกผักอะไรแบบนี้ ก็มีการทำผัก
มาหลังบ้านแล้วค่ะมาหลังบ้านแล้ว ร้อนนะคะ
ม่วงนะคะม่วงวิ่งหนีนะคะ ไปดูพวกผักกันแล้วค่ะ
อันนี้คือสลีปเอาแม่นะคะ เด็กนักเรียนอยู่
ค่ะมะม่วงมายุ่งสวนผักแม่นะคะ
นี่หลังบ้านแม่นะคะ หลังบ้าน
หลังบ้านก็มี
เปนี่คือโดนฝนโดนอะไรเยอะละ เริ่มจะเป็นรู นั่งจะนั่งน่าจะไม่ค่อยได้ละ
ใช่
เพราะว่า
ทุกคนอยากเห็นหนูนั่งไหมคะ นี่มันก็จะเล็กหน่อยค่ะ จะเป็นอย่างนี้
ค่ะมองมองมาทางนี้สิคะลูก นั่งมาค่ะ
สนุกมาก
มองกล้องเลยค่ะ
ยัง ลองกุ้งเลยค่ะ
เออ ไปยวน ยวนเอ้ยยวนเล
ไปดูพวกขวอันอันอื่นจังนะคะหนูจะเอาบัวไปเก็บก่อนนะคะ
อันนี้ อันนี้กางองุ่นนะ นี่กางองุ่นองุ่นกับกีวี แต่ไม่ค่อยจะได้กินหรอกองุ่นออกเยอะแต่กีวีอ่ะไม่ค่อยออก กีวีก็ไม่ใช่กีวีโกด้วย องุ่นเปรี้ยวค่ะ แม่เลยไม่ค่อยกิน นอกจากมาทำดองนี่ แมวค่ะแมว แมวเมือง
นะคะเห็นมะม่วงน้อยแล้วนะคะ
อืม มะม่วงร้อนนะคะมะม่วงร้อน
มะม่วงน้อยจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะน่ารักมากเลย เป็นผู้ชายอะ
อันนี้คือดอกอ่าแพรนะออกเต็มแล้ว อันนี้คือต้นแพรนะ
ใช่ค่ะ
แพรสีเขียว ดูดอกออก อาจจะได้กินเยอะอยู่อะดอกออกเยอะมาก ดอกเขาสวยนะ
ป้านี้อืมโตแต่ผลไม้แล้วก็ผักนะคะ ใช่ค่ะไม่ใช่ไหมคะแม่ ไม่ใช่โตขนมนะคะ
ดอกเขาสวยนะดอกแพร
นี่นะคะมะม่วงดุมมาที่นะคะนั่นนะวิ่งวิ่งนะคะ
มีผึ้งแมงวงแมงวันนะจ๊ะ
ทุกคนไปดูผักกันนะคะ ไปตามหนูไปนะคะ เนี่ยมาดูผักกัน
อันนี้ มีผักชีส่วนมากของแม่เนี่ยแม่จะปลูกผักชีไว้ซะเยอะเพราะไว้ใช้เยอะแล้วก็มีต้นมะกรูดนะคะเนี่ยต้นมะกรูดของแม่
มาดูตรงนี้กันค่ะนี่
อันนี้คือกระถางกระถางผักชี ต้นมะกรูด ปีนี้เอาไว้ในสลิปเอามันก็เลยไม่ตาย นี่ต้นมะกรูดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยอยู่ในกระถางต้นมะกรูด
เดี๋ยวร่มรอนะคะเดี๋ยวจะถอดถุงเท้า
ต้น ต้นมะกรูดนะจ๊ะนี่คือหลังบ้านบริเวณหลังบ้านของอีแม่นะจ๊ะ มี มีต้นส้ม ส้มอะไรก็ไม่รู้กินบ่ได้ มีออกออกออกลูกเยอะด้วยนะคะเนี่ย แต่ป้าอ้อยเขาชอบมาเก็บยอดมันไปทำยำลูกใหญ่นะคะไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะเนี่ย ลูกบักเป้งเลย แต่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ เปลือกมันเยอะ เนี่ยออกเยอะนะคะเนี่ยเห็นไหม เต็มมา อืม แต่แม่ไม่ค่อยได้กินหรอกปล่อยมันร่วง นี่นะจ๊ะหลังบ้าน อันนี้ต้นมะนาว ต้นมะนาว มะนาวนี่ ได้กินเยอะแล้วนะคะเนี่ยเห็นต้นเล็กๆแบบเนี้ยแต่มันออกลูกเยอะ
แล้วเราก็จะให้ดูดอกไม้ของพวกเราก็โตนะคะ
ๆเอออันนี้ดอก ดอกอย่างหุ เจ้าของบ้านเขาปลูกไว้
ดอกกุหลาบนะคะ
อืม
ดอกกุหลาบ
อันนี้ก็สตรอเบอรี่ของแม่นะจ๊ะ นี่คือต้นสตรอเบอรี่นะคะ ลูกสาวนี่จะเหยียบย่ำอะไรนี่กลัวกลัวนะคะไม่รู้นางเป็นโรคอะไรนางเป็นโรคขี้กลัวสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นช่วง อ่า หน้าหนาวแม่ก็เลยไม่ได้ดูดำดูดีมัน แต่มันเขาไม่ตายนะคะเนี่ย เขาไม่ตายเดี๋ยวสักพักเขาก็โตมา มีลูกมีหน่วยให้เรากิน นะคะสตรอเบอรี่
ใช่
ต้นเนี้ยลูกอย่างใหญ่เลย นี่คือสวนของแม่นะ <laughs> แต่แม่ไม่ได้ทำอะไร อันนี้ป่าผักชีแต่ผักชีตรงนี้คือโดนถอนไปหมดซะซะส่วนใหญ่ละโดนถอน แล้วก็มีต้น คุณช่าย คุณช่ายนะจ๊ะคุณช่ายคุณช่ายนี่ถ้าโดนน้ำโดนแดดนี่งามงาม นี่ค่ะคุณช่ายของแม่ คุณช่ายนะจ๊ะ อันนี้ผักชี ถูกถอนไปจนจะหมดละผักชีนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนมันโตขึ้นมาหน่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเราถอนแบบว่ามันเราหว่านเนาะ แล้วมันออกด้วยกันเยอะอย่างเงี้ยพอเราถอนแล้วมาปลูกอีกที่หนึ่งมันไม่โตนะคะเนี่ย แม่พยายามแบบว่าถอนแล้วปลูกอีกที่มันไม่โตผักชี นี่นะคะ ต้น เอ่อสลารี่เขาเรียกต้นเลย จำไม่ได้อะบ้านเฮาของห้องเก่าอีกหัว ผักกาดนะคะเนี่ยผักกาดทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ร่วง มันก็ออกอีกเนี่ยผักกาดแม่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยได้กินตลอดหว่านอยู่สองครั้งเอง มันก็ขึ้นของมันมาเรื่อยๆ เหม็นขี้แมว แมวมาขี้ นี่ฮะ ต้นผักกาด มะม่วงมันคงมาขี้อยู่แถวนี้เหม็น
ดอกมันก็จะมีสีขาวนิดหน่อยนะคะ เนี่ยเห็นก็จะโชว์นะคะ
อืม อืม ตอนนี้แม่หว่านผักชีไว้หน้าบ้านด้วยนะคะมีผักชีอยู่หน้าบ้านด้วย เพราะว่าบางทีเราใช้ทำราก เนี่ย ต้นสตรอเบอรี่นี่มันมีดอกแล้วนะคะเนี่ย มันมีดอกเนี้ยเราก็จะได้กินนะคะเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าไม่ค่อยทันนกอะค่ะ นกฉกไปกินก่อน เนี่ย ดอกมันออกหมดแล้วนะคะเนี่ย
ดอกอันนี้ก็เหม็นแพงนะคะใช่ไหมแม่ดอกนี้เหม็นแพง
เห็นไหม บ้านบ้านหลังนี้คือ หลังบ้านพื้นที่บริเวณบ้านเขาใหญ่นะใหญ่ เนี่ยแล้วตรงกอนี้นะคะ กอตรงเนี้ย เอ่อเป็นลูกแดงๆเขาเรียกอะไรนะบัคคาเลน แดงกับดำนะคะ
คือเราไม่รู้นะคะ
เนี่ย นี่คือดอกเขาออกอะ
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกบัคคาเลน บัคคาเลนออกจะเปรี้ยวๆนะคะ
แม่ก็เคยมากินนะคะ
เออแม่เอาเก็บกินอยู่
เปรี้ยว
ได้เก็บกินอยู่นะคะเนี่ย
อยากกินอ่ะแต่ว่าหนูไม่รู้
มันยังมาออกเทียมันกำลังออกใบนั่นนั่น
นี่นะคะมะม่วง
นั่นแมวนะคะแมว
ม่วงนะคะ
แต่ว่าจะพืชเยอะเยอะ เวลามันโดนฝนโดนแดดมันก็ออกดีดีเนี่ย ไอ้นี่สีแดงสีดำนะคะเนี่ยออกแล้วเต็มเลย
หอมไปลองดมสิ ดมสิดมดม
บริเวณบ้าน อันนี้เป็นราวตากผ้าฝรั่งนะเนี่ย ราวตากผ้าฝรั่ง
เดี๋ยวหนูก็จะโชว์อย่างอื่นนะคะแต่ว่า
หมุนขึ้นหมุนลงได้
หนูก็จะแบบว่าโรแลบ้าง
บ้านรกจนหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแล
อันนี้ก็คือดอกไม้นะคะข้างหลังก็จะสีม่วงค่ะ ชีนะคะ นี่ดอกไม้โซนนี้ค่ะ
ผักชีทั้งนั้นนะคะเนี่ย
อันนี้ก็คือดอกลิลลี่นะคะ
ผักชีฝรั่งหว่านไว้ขึ้นเต็มเลย
อันนี้คือดอก
เอาไว้เอารากเอาใบไปกินอ่ะอย่าไปไหนสิคะลูก
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือดอกลิลลี่นะ
อันนี้คือดอกลิลลี่ค่ะป๊าป๊าซื้อให้แม่ที่แม่บอก
ยังไม่โตนะคะยังไม่โต
แม่ก็เลย
นี่โตนี่ด้วยนะคะตรงนี้
เอามาใส่ดินไว้เนี่ยค่ะออกมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มสปริงแล้วแล้วก็อันนี้ก็คือดอกบลูเบอรี่นะคะ
อันนี้มีแต่ต้นผักชีนะคะเนี่ย
อันนี้ก็หนูคิดว่านี้คือดอกเลย
ผักชีเต็มเลยได้กินทั้งปีอ่ะ
แม่
หันหน้ามายิ้มสวยๆดู ยังไงคะ หลังบ้านหน้าบ้าน เสียงดังหน่อย ป๊าป๊าตัดหญ้า แม่ซื้อไม้มาใหม่ด้วยค่ะเนี่ย ซื้อไม้ตัวนี้มาใหม่ก็เลยลองลองใหม่ดูว่าจะเป็นยังไง บ้านหลังนี้ ดินเขาดีนะคะอย่างปลูกผักอย่างเงี้ยแล้วปลูกไว้หน่อยเดี๋ยวมันก็ไม่ตายนะเนี่ยอย่างอย่างขึ้นหน้าเนี้ยมาใหม่หน้าสปริงหน้าอะไรเงี้ยมันก็โตขึ้นมาอีกหญ้าก็ขึ้นอีก โตเยอะ แล้วเขาก็มีแพรให้กิน มีองุ่นมีกีวีมี blackcurrant วันนั้นอ่า เพื่อนเพื่อนของป๊าป๊า คอเรตเพื่อนแม่นี่แหละ เมียของเพื่อนป๊าป๊า เขาเอาต้นอ่าพวกบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่มาให้ แต่มันไม่ใช่บ้านเราไงเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำ ป๊าป๊ามาข้างหน้าข้างหลังแล้วนะคะเนี่ย มาข้างหลังละ
หนูก็จะถูถูถู
น้องเกลก็ทำความสะอาดไปนะคะวันนี้น้องเกลเป็นแจ๋วเลยนะเป็นแจ๋ว
หนูไม่ใช่เป็นแจ๋วนะคะ ไม่ก็ต้องพูดอย่างนี้เลยหนูเลย หนูก็ทำความสะอาดข้างนอก
หนุ่มๆยังไม่ตื่นนะหนุ่มๆ
หนุ่มๆก็คือพี่ๆนะคะ เขาไม่เขาเขาได้
จะว่าอากาศดีไหมก็ดีนะวันนี้ไม่ร้อนมากแต่พรุ่งนี้ แดดแดดทั้งวันน่าจะร้อนอยู่
อันนี้
เอาไว้คลิปนี้ แค่นี้กันก่อนนะคะ
แม่อย่าลืมดูคลิปผม
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ <laughs> ลูกสาวงอน บายบายค่ะ ไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่กันดีกว่าจ้า
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดี